สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวย สูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ครับผมวันนี้ก็มี คลิปวิดีโอการคำนวณสูตรหวยสามตัวบนตรงนะครับผมก็เป็นสูตร การคิดคำนวณตัวเลขทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม การคำนวณสูตรหวยก็เป็นนะครับผมเพียงการคำนวณตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับเป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อให้ตรงกับการ ผลการออกรางวัลนะครับไม่ได้แปลความหมายว่าจะคำนวณออกมาแล้วตรงกับผลการออกรางวัล สลากกินแบ่งรัฐบาลทุกครั้งไปนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆนะครับ รับชมกันด้วยความบันเทิงนะครับ เรามาดูสูตรหลักร้อยบนนะครับผม ใช้วิธีการคำนวณคือใช้หลักแสนจำนวนสองครั้ง หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักร้อยบนสามครั้ง หลักร้อยครั้งที่สี่สองครั้งแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยเก้าคงที่ <coughs> อ่าต่อมาเป็นหลักสิบนะครับหลักสิบใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักพันสองครั้ง หลักสิบครั้งที่สองสองครั้งหลักหน่วยครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งที่สามหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สามหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยสามคงที่ <coughs> ต่อมาเป็นหลักหน่วยนะครับผมใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็หลักสิบครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็หลัก สิบครั้งที่สามหนึ่งครั้งนะครับไม่มีบวกคงที่นะครับ ก็บวกตัวเลขนะครับผมที่มากกว่าหนึ่งหลักกันทิ้งไว้ก่อนนะครับผมเพื่อจะทำให้ผลบวกนั้นง่ายขึ้นนะครับ อ่ะเรามาบวกนะครับผมงวดที่หนึ่งหลักร้อยบนกันก่อนนะครับผมก็จะได้เท่ากับศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบห้านะครับก็จะได้หลักร้อยเป็นเลขห้า ต่อมาเป็นหลักสิบ สองบวกแปดเท่ากับสิบ สิบบวกแปดเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกสามได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกห้าได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสามคงที่ได้เท่ากับสามสิบสี่ก็จะได้หลักสิบเป็นเลขสี่ ต่อมาเป็นหลักหน่วยนะครับผมสองบวกเก้าได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกสามได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสามได้เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกห้าได้เท่ากับสามสิบเอ็ด ก็จะได้หลักร้อยห้าหลักสิบสี่หลักหน่วยหนึ่งนะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนงวดต่อมาก็ออกห้าสี่หนึ่งนะครับผมก็เข้าสามตัวบนตรงๆหนึ่งชุดนะครับก็ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง <coughs> ต่อมางวดที่สองนะครับผมหลักร้อยก็จะได้เท่ากับศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเท่ากับหก หกบวกสองได้เท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกเก้าได้เท่ากับสิบเจ็ดนะครับก็จะได้หลักร้อยเป็นเลขเจ็ดมาหนึ่งตัว ต่อมาเป็นหลักสิบ หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์ได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสามคงที่ได้เท่ากับสิบเจ็ดก็จะได้หลักสิบเป็นเลขเจ็ดมาหนึ่งตัว ต่อมาเป็นหลักหน่วยนะครับผมก็จะได้เท่ากับหนึ่งบวกห้าเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบสี่เอาแต่ตัวทดคือเลขสี่นะครับ ก็จะได้หลักร้อยเจ็ดนะครับหลักสิบเจ็ดหลักหน่วยสี่ <coughs> รางวัลเลขท้ายสามตัวบนงวดต่อมาก็ออกเจ็ดเจ็ดสี่ หลักร้อยเลขเจ็ด หลักสิบเลขเจ็ดหลักหน่วยเลขสี่ สามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดสี่ก็ถูกเป็นงวดที่สอง อ่ะมาต่องวดที่สามกันเลยนะครับ บวกตัวเลขสองหลักก่อนสามบวกสามเท่ากับหก สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สี่สองเป็นแปดนะครับ หลักร้อยก็จะได้เท่ากับแปดบวกเก้าได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกหกได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้าได้เท่ากับสามสิบสาม สามสิบสามบวกเก้าได้เท่ากับสี่สิบสอง เอาแต่ตัวทดคือเลขสองนะครับ ต่อมาเป็นหลักสิบ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ก็จะได้เท่ากับเก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าได้เท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสามคงที่ได้เท่ากับ สามสิบสอง ก็จะได้หลักสิบเป็นเลขสอง ต่อมาเป็นหลักหน่วยนะครับผมก็จะได้เท่ากับเก้าบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสามได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกศูนย์ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบเจ็ด ก็จะได้หลักร้อยเป็นเลขสองหลักสิบเป็นเลขสองแล้วก็หลักหน่วยเป็นเลขเจ็ด รางวัลเลขท้ายสามตัวบนงวดต่อมาก็ออกสอง สอง เจ็ด หลักร้อยบนเป็นเลขสองหลักสิบบนเป็นเลขสองแล้วก็หลักหน่วยบนเป็นเลขเจ็ดรางวัลเลขท้ายสามตัวบนสองสองเจ็ดก็ถูกเป็นงวดที่สาม ก็ดูไปนะครับผมเพื่อความบันเทิงเริงใจนะครับผมก็ อ่า ไม่มีใครที่จะรู้ได้นะครับผมว่า หวยจะออกมาตัวไหนกันนะครับผมก็เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับผมเพื่อนๆทุกท่านก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงแล้วก็เพื่อความรู้ทางคณิตศาสตร์นะครับ <coughs> ก็มาดูที่งวดที่สี่นะครับผมบวกที่หลักร้อยก่อนสามบวกสามเท่ากับหก สองบวกกันสามครั้งได้เท่ากับหก ห้าบวกห้าได้เท่ากับสิบเอาแต่ตัวทดคือเลขศูนย์หลักร้อยนะครับผม ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกหกเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบสี่ ก็จะได้หลักร้อยเป็นเลขสี่มาหนึ่งตัว <coughs> ต่อมาเป็นเลขสิบนะครับเก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ เก้าบวกอ่าแปดบวกแปดนะครับได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกศูนย์ได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกสองได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกสองได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสามคงที่ได้เท่ากับสามสิบ ก็จะได้หลักสิบเป็นเลขศูนย์ ต่อมาหลักหน่วย แปดบวกสองเท่ากับสิบ สิบบวกเจ็ดเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าได้เท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสองได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสองได้เท่ากับสามสิบสาม ก็จะได้หลักหน่วยเป็นเลขสาม รางวัลเลขท้ายสามตัวบนงวดต่อมาก็ออกสี่ศูนย์สาม หลักร้อยบนเลขสี่หลักสิบบนเลขศูนย์หลักหน่วยบนเลขสามรางวัลเลขท้ายสามตัวบนสี่ศูนย์สามก็ถูกสามตัวบนตรงๆนะครับผมเป็นงวดที่สี่ ก็หวังภาวนานะครับผมให้มัน ออกมา <coughs> ตามสูตรนี้นะครับผมก็คงจะดีเหมือนกันนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับและทุกคนได้โชคดีกันนะครับผม เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด สี่ สาม สิบสองนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่เรามาบวกหลักร้อยกันในงวดที่ห้านะครับ ก็จะได้เท่ากับสี่บวกแปดได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสองได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบเก้าก็จะได้หลักร้อยมาหนึ่งตัวเป็นเลขเก้านะครับ ต่อมาเป็นหลักสิบ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ก็มาบวกหลักสิบกันนะครับก็จะได้เท่ากับแปดบวกสองเท่ากับสิบ สิบบวกสองเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกห้าเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกศูนย์ได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกสามได้เท่ากับยี่สิบสามนะครับ ต่อมาเป็นหลักหน่วย แปดบวกสี่ได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสามได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าได้เท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกห้าได้เท่ากับสามสิบห้า สามสิบห้าบวกสามได้เท่ากับสามสิบแปด ก็จะได้หลักหน่วยเป็นเลขแปด <coughs> รางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับผมงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมาก็ออกเก้าสามแปด หลักร้อยบนก็เป็นเลขเก้าหลักสิบบนก็เป็นเลขสามหลักหน่วยบนเป็นเลขแปดมาครบทั้งสามหลัก เก้า สาม แปดรางวัลเลขท้ายสามตัวบนก็เข้าอีกเป็นงวดที่ห้าตรงๆนะครับผม ไม่รู้งวดที่หกจะเป็นยังไงนะ <laughs> ก็ต้องไปลุ้นกันนะครับผม ทุกๆท่านในวันที่สิบหกมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับผม ก็ดูกันนะครับผมด้วยความบันเทิงเริงรมย์นะครับผมดูด้วยความเพลิดเพลินดูเพื่อเป็นความรู้ทางคณิตศาสตร์นะครับ อ่ะเรามาดูหลักร้อยกันนะครับผมแปดบวกแปดเท่ากับสิบหก เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ บวกหลักร้อยกันก่อนเลยนะครับผมก็จะได้เท่ากับหกบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกศูนย์ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้าได้เท่ากับ สามสิบสามนะครับก็จะได้หลักร้อยมาเป็นเลขสามหนึ่งตัว ต่อมาเป็นหลักสิบบวกตัวเลขสองหลักก่อนนะครับห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ สองบวกสองเท่ากับสี่ ก็จะได้เท่ากับเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดนะครับเจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบห้า สามสิบห้าบวกสามคงที่ได้เท่ากับสามสิบแปดก็จะได้หลักสิบเป็นเลขแปด ต่อมาทีนี้นะครับผมก็เป็นหลักหน่วยก็จะได้เท่ากับเจ็ดบวกเก้าได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสองได้เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบห้า สามสิบห้าบวกสองได้เท่ากับสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกแปดได้เท่ากับสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกเก้าได้เท่ากับ หกสิบสี่ ก็จะได้นะครับผมสามตัวบน <coughs> ในงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสามนะครับผมก็คือสามแปดสี่ สามแปดสี่ ตัวเดียวชุดเดียวหางเดียวนะครับผมก็ไม่รู้จะมา ตามที่เรานัดไว้หรือไม่นะครับผมก็ดูเป็นแนวทางนะครับผมเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม การคำนวณก็เป็นเพียงความน่าจะเป็นทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับไม่ได้แปลว่าคำนวณแล้วจะออกมาตรง กับผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ